เนี่ยคือ กันดั้ม GT รุ่น อะไรวะ ดูแป๊บ 14 บวกนะ ผมแค่8 ขวบผมก็ต่อได้ฮะ แค่นี้ ละมั้ง เนี่ยบ้านผมฮะ เอ้ยอันนั้นทีวี พัดลม ประตูบ้าน ทำไมดูในกล้องแล้วมันกว้างวะ ทำไมดูของจริงก็แคบเลย นะฮะเตียงนอน คอมอะ โคตรเละเลยฮะเนี่ยผมแกะออกมา นะ พูดถึงกันดั้มนะฮะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือ ทำให้เรามีสมาธิ แล้วก็แค่นี้แหละโอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ